โอเคนะ อันนี้ก็เป็นอัดนอกรอบนะครับ พอดีว่าอ่า พอดีคลิปนี้จะอัดตอนกลางคืนนะฮะ แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวตู้จะอ่าจะหายไปก่อนนะ ถ้าผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวซวยนะครับ โอเค ก็มาสำหรับ Happy Birthday ฮารุกะนะครับผม ไป โลแรกครับ มาเลย เปิดมาถึงก็สีเหลืองเลยนะฮะ <coughs> อาจจะเป็นสีเหลืองปลอมก็ได้นะครับ เปิดมาปุ๊บกลายเป็นสีดาวอะไรเงี้ย ลองคิดในแง่ดีไว้นะฮะ คิดในแง่ดี โอเค
いらっしゃい
ข้ามเลยแล้วกันนะฮะ
だにゃ。
โอเค ได้การ์ดใหม่อยู่นะฮะ ไปกันต่อ let's go มาดูว่าจะโดนกันเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บ โอเค ยังไม่มานะฮะ
私はもう。
โอ้ แต่ได้การ์ดสามดาว สองดาวใหม่เยอะเลยนะ โอเค ไปกันต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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  come on come on โอเค ยังคงเกลือเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ไม่เป็นไร สามสิบโล เอ่อ เหมือนจะการันตีที่หนึ่งร้อยเนาะ ไป ปึ๊บ
少しでも
โอเคการ์ดใหม่ฮะ
力に。
ไปกันต่อ จะโดนเท่าไหร่เอ่ย อันนี้โลที่ห้าสิบแล้วนะฮะ <coughs> จะการันตีป่ะเนี่ย <laughs> โอเค <laughs> เฮ้ย จะการันตีจริงเหรอ ตู้ตู้ Happy Birthday เลยนะ ออกเข้าใหม่ก่อน ออกเข้าใหม่ ป่ะ โหลดนานแฮะตะกี้โหลดนานนะ โหลดนานอยู่ อาจจะมาแล้วนะครับ แอบโหลดนานนิดนึงตะกี้ เราเชื่อมั่น เชื่อมั่นในดวง โอเค ยังไม่มาฮะ ดูเหมือนจะการันตีนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร การันตีก็การันตีนะฮะ อีกสามสิบโล แต่เพื่อโตเมนเราเราทำได้อยู่แล้วนะฮะ แค่นี้สบายมาก มั้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปดสิบครับ
これからも
โอเคได้ละ
欲しいな。
<laughs> นึกว่าจะโดนการตีนะฮะ ได้เรียบร้อยนะครับผม โอเค Happy Birthday สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ฮารุกะ เย้ โอเค โอเค โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสุ่มวันนี้เนาะ เดี๋ยวไว้ อ่า เจอกันตอนกลางคืนนะฮะ โอเคฮะ ก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับ ก็มา เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ กับกาชาปองนะฮะ ครบรอบ ห้า ปีที่ อ่า ดองไว้อย่างนานนะครับ <laughs> พอดีเพิ่งมีเวลามาเปิดนะฮะ โอเค มา เรามาเริ่มจาก อ่า อันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ผมก็จะสุ่มในส่วนของชุดตัวละครนะฮะ เนื่องจากว่าชุดเนี่ยคือสวยมากๆนะครับ ของแต่ละวงนี่คือ โอ้โห ทำมาแบบจะตั้งใจจะเอาเพชรเลยปะเนี่ย <laughs> โอเคก็ไปสุ่มกันสนุกๆนะฮะ ได้ตัวของหยดน้ำแล้วก็ชุดเนาะ แล้วก็จะได้ตัวละครสี่ดาวนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับจากเลโอนิดก่อนนะครับผม ไป let's go เอาละมาแล้วนะครับ ไปเลย สิบโลแรกของเรานะครับ มา ชึบ โอเค มีสี่ดาวหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีสามดาวหนึ่งตามสูตรนะฮะ โอเค ใบที่สาม มาดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร let's go
ライブ早くやってみたいな。
เอ่อ <laughs> ตะกี้ผมจะ ผมจะ เอ่อ ผมจะอะไรวะ ผมจะ อ่า กดไปแล้วก็อันนี้ใช่ไหม แต่ดันกลายเป็นว่า <laughs> มันสลับการ์ดพอดีนะฮะ โอเค แต่ก็ได้เป็นตากิมานะครับผม โอเค แล้วก็ได้ชุดมานะฮะ ตามสูตร โอเค ทีนี้เรามา มอมอจัมป์กันต่อนะครับ ไป let's go ใน เอ่อ ห้า ห้ากล่องนี้นะฮะ เอ้ย ห้า ห้ากาชานี้ดูกันนะครับ ว่าจะมีกล่องไหนได้แบบสี่ดาวสองคนบ้างนะครับ สี่ดาวสองตัวอะไรเงี้ยแบบ อ่า ขอแบบสีลุ้งเยอะๆเลยได้ไหม ผมไปเห็นในเพจของต่างชาติครับ เขาได้ เขาได้แบบสี่ดาวแบบอันนี้เลยนะ สี่ใบอ่ะ โอ้โห เจ๋งมากนะฮะ สรุปกูจะเรียก จะเรียกใบหรือจะเรียกตัวหรือจะเรียกคนวะเนี่ย <laughs> โอเค เปลี่ยนศัพท์ไปมั่วเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ตัว เดี๋ยวก็คน เดี๋ยวก็ เอ่อ เดี๋ยวก็ใบนะฮะ <laughs> แต่เจ๋งมากเลยนะครับ โอเค อยู่ใบสุดท้ายเนาะ งั้นก็ skip เลยนะครับไป
バラエティで鍛えた脚力も
โอเคได้เป็นไอรินะครับผม
今こそ。
ใบนี้เคยมีหรือยังวะ ไม่คุ้นฮะ โอเค ยังไม่มีนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ได้ชุดมาเลย แล้วต่อไปก็มาครับ วี วี Bad Squad ฮะ ไปกันเลย Let's go เอาละ ไปครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ใคร จะได้กี่คน จะได้กี่ใบ กี่ตัว เรียกไปให้หมดเลย <laughs> เรียกไปให้หมดเลย <laughs> ปึ๊บ โอเค ใบสุดท้ายอีกแล้วฮะ ก็กดข้ามเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ
じゃーん、
โอเค ได้อันนะฮะ
見て見て。
อันนี้เป็นอีเวนท์ที่ Let's Study Hard ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละ ต่อไปก็เป็นอันนี้นะฮะ Wonderland Showtime Let's go ขอเอมูได้ไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่าใน ไอ ดี นี้ผมมีเอมูสี่ดาวน้อยมากเลยนะฮะ ใน Wonderland เนี่ย เอาละ ไหนเป็นไง โอเคใบแรกเลยนะฮะ มาลุ้นกันเป็นใครเอ่ย อ๋อ ได้ลุยแทนนะครับผม ไม่เป็นไรฮะ เอ้ยใบนี้ผมมีได้ยังวะ คุ้นๆเหมือนผมมีแล้วนะ อ๋อโอเคยังไม่มี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยไม่ได้ใบซ้ำเลยเนี่ย ดีครับ ดีดีดี <laughs> อยากได้ใบใหม่ๆนะฮะ เอาละมาสุดท้ายครับก็วง ยี่สิบห้า ของเรานั่นเองนะครับ ไป ไปกันเลย โอเค สีทองหลอกแน่นอนครับ อันนี้มันได้สี่ดาวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ถ้าไม่ได้นี่ก็อาจจะต้องมีการเรียกร้องกันเกิดขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะ มา เอ๊ะ รู้สึกดวงไม่ค่อยดีเลยฮะ ได้สี่ดาวหนึ่งใบนะครับ โอเค ข้ามเลยนะฮะ ไป
大丈夫。
อ๋อ การ์ดคาราเดะอันนี้นะฮะ
大丈夫だ。
ที่มาฟุยุหนี หนีออกจากบ้านนะครับผม แล้วก็มาเจอกัน โอเค
僕ってほんと
อ่า แล้วก็ได้มิสกิแถมมาด้วยนะฮะ
気が利くよ。
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ชุดเรียบร้อย เอาล่ะ <laughs> อ่า ทีนี้ก็ได้เวลาสนุกแล้วนะฮะ กับอีเวนต์อันนี้นะฮะ Eye on Me นะครับผม ก็ เออ นะ ตู้ limit นะฮะ มันก็ต้องจัดกันซะหน่อยนะครับ จะได้ใครก็ได้นะฮะตอนนี้ เอาล่ะ เอาไงดีวะ เราจะเล็งใครไว้ดี เอ้ย เรา เราเปิดไปเรื่อยๆดีไหม เดี๋ยว เดี๋ยวก็หลุดมาเองนะฮะ จริงๆผมจะเปิดไอตอน ไอตอนอันนี้นะ ตอนที่แบบ เอ่อ มีมิโนริกับอากิโตะด้วยนะฮะ แต่ว่าคือผมลืมนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ อ่า นี่ๆ เรามากดนี้ก่อน ผมลืมแล้วก็ไม่ได้กดนะฮะ อ่ะ มากดอันนี้ก่อนแล้วกัน ตั๋วเกลือนะครับ ตั๋วเกลือไป สิบใบแรก โอเค ข้ามเลยฮะ นี่ไง โดนเต็มๆฮะ ดูซิจะมีสีดาวหลุดมามั่งไหม อันนี้เป็นสีทองหลอกก็ได้นะครับ กดมั่งก็ได้ กดมั่งก็ได้ เรามาละเลงเกลือกันก่อนนะฮะ ละลายความเกลือทิ้งออกไป โอเค สีทองเลยครับ ข้ามเลย ไปกันต่อ อันนี้ก็น่าจะสีทองอีกวะเนี่ย รู้สึก อันนี้แล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะ อันนี้ก็ได้ไงคุณ คุณผู้ชมเราอาจจะได้โชคดีตอนหลังนะฮะ โอเค สามสิบใบสุดท้าย จะไม่มีสีดาวโผล่มาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย จะไม่มีอะไรจริงดิ ฮัลโหล ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ หกสิบใบนี่ มันต้องมีอย่างสักนิดนึงอะ สักคนนึง ก่อนหน้านี้ก็กดไปแล้วนะฮะ ยังหลุดมาคนนึงเลย เฮ้ย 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 มันจะไม่มีจริงเหรอเนี่ย จะไม่มีจริงเหรอ โอเค โอเค ไม่มี <laughs> อ่า ไม่มีก็ไม่มี งั้นเรามา อ่ะ มาตรงนี้กันดีกว่า เรามาที่ประเด็นหลักของเราเลยนะฮะตรงนี้ เสียดายอะ ตอนนั้นผมแม่งไม่ได้กดอะ แม่งแย่มากนะฮะ คือแบบลีลาไง ลีลา แล้วก็ด้วยความ เอ่อ อันนี้ด้วยนะฮะ ความที่ผัดวันประกันพรุ่งนะฮะ อันนี้ <laughs> โอเค อ่ะ อย่างน้อยก็ อืม อยากได้ทุกคนน่ะ นะ ก็ขอทุกคนเลยได้ไหม เอาแบบสี่คน ตู้มเดียวมาแบบสี่ใบอย่างเงี้ย มาดูกันนะฮะ ขอได้หรือเปล่า โหลดนานด้วยตะกี้ ถ้าโหลดนานนี่มีโอกาสได้นะฮะ ตามสูตร มันต้องหลุดแหละ มันต้องหลุดมามั่งแหละ โอเค มาแล้วครับ ใบแรกวะเนี่ย อุ้ย สองใบ สองใบมาแล้ว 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 มาแล้วใบถัดไปเลยนะฮะ โอเค ใครเอ่ย
大チャンス。
ใครอะ มิโดริเหรอ อ๋อ โอเค มิโดริฮะ ใบนี้ วิ่งจับสัตว์นะครับ <laughs> โอเค ได้ได้ได้ เอ่อ อีกคนนึงใบที่สี่ป่าวะ
思い切って話してみるのはどう？
อันนี้ใช่ไหมอะหรือว่าไม่ใช่ ลูกานี่สี่ดาวหรือเปล่าเอ่ย สามดาวนะฮะ โอเค ใบถัดไปครับ มาลุ้นกัน ไป ไปเลย
お願い、私もそっち行くから。
เอ่อ เป็นเอนะนะฮะ โอ้ แต่เป็นใบใหม่หมดเลยนะเนี่ย เป็นหลุดเลทนะฮะ แต่ว่าได้ใบใหม่หมดเลย ดีดีดี โอเค โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ไปกันต่อครับ อันนี้น่าจะเกลือนะฮะ
カフェ目指して。
อ๋อ แต่ได้ ได้การ์ดใหม่อยู่ โอเค ได้การ์ดใหม่สามใบนะฮะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้น่าจะเกลือ
俺もその場所。ああ。
ก็แต่ อ้าว เอาไม่เกลือแฮะ ได้เลนเพิ่มมานะครับ ผมก็นึกว่าใบสามดาวนะฮะ นี่จำไม่ได้ <laughs> แล้วมันโหลดเร็วด้วยนะฮะ อ่ะ ไหนๆก็ห้าปีแล้ว ก็จัดไปให้หมดครับ มันโหลดไม่นานนี้ผมก็กดข้ามอย่างเดียวนะ <laughs> โอเค รอบนี้มาได้ครับ สี่ดาว สี่คนน่ะ เอามาสักคนหนึ่งก็ได้นะ โอเค สองใบอีกแล้วครับ มา อันนี้เป็นโทยะนะครับ ซ้ำ โอเค หลังจากนี้ มา
見て見て。
โอเค มาแล้วครับ คนแรก ซากินะฮะ เยี่ยม แล้วก็คนถัดไป ใครเอ่ย let's go
正解なんてなくて
เอ่อ เป็นลุย โอเค ลุยตอนเด็กนะครับผม
自由なんだ。
เฮ้ย ได้การ์ดใหม่เพียบเหมือนกันเนี่ย เอาจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เรา เราจะชมมันไม่ได้นะฮะ ชมทีนี่ มันจะตัด <laughs> มันจะตัดเอาของไม่ดีมาให้เราตลอดนะฮะ ไอ้พวกเกมแนวเนี้ย โอเค ไปกันต่อ อ่ะ โอ้ย น้ำมูกก็ไหล อะไรวะเนี่ย รู้สึกป่วยๆนะฮะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเค มาอีกแล้ว รอบนี้ใบเดียว ใบที่สี่ เอ้ย เออ ใบที่สี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ไปกันเลย let's go
私たちも
ฮารุกะนะครับผม
負けるつもりはないよ。
โอเค โห แท็กทีมกับ อ่า กับเพื่อนวัยเด็กเขานะครับ อันจังนะฮะ โอเค อ่า ตอนนี้ หกสิบ โลแล้วนะฮะ เราได้ฮารุกะกับ กับ อ่า ซากิมานะฮะ ตอนนี้ อ่า เอาไงดีวะเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี อยากได้อันกับมิซึกิด้วยอ่ะ อืม เอาไงดีวะ หลังจากนี้เราจะไม่รู้ว่าจะเจออีเวนต์อะไรอีกนะฮะ แต่ว่าในเมื่อมันมาขนาดนี้แล้ว เราก็ไม่ถอยอยู่แล้วใช่ปะ นี่ไงไม่ถอยโดนเกลือไปเลย เกมบอกกูหมั่นไส้ <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อครับ เอาให้หมดอะ อย่างน้อยเหลือเพชรไปสัก เอาดองไปสักอันนี้แล้วกันนะฮะ ให้พอเหลือใช้อยู่ โอเค เกลืออีกแล้ว เอาเหลือสักหกหมื่นแล้วกัน เผื่อไปอีเวนต์อื่นนะฮะ อันนี้เกลืออีกแล้ว เฮ้ย ให้มันเริ่ม มันเริ่มเกลืออีกแล้วเนี่ย กูชมนิดหน่อยไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เกมเนี้ย <laughs> ชมนิดหน่อยทีนี้แม่งตัดมาเกลือมาให้เราเลยนะฮะ อันนี้โหลดนานนะฮะ เลยลองดูนิดนึงเผื่อว่าจะโชคดีนะฮะ โอเค สี่ดาวอยู่ท้ายสุดเลยฮะ ไปที่เก้านะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ใบนี้มาลุ้นกันนะฮะ Let's go
納得して
โอเคกดไม่ทันอีกแล้วนะฮะ
答えを出してほしい。
เป็นฮารุกะการ์ด เอ่อ เดี๋ยวนะ การ์ดอะไรแล้ววะ การ์ด เอ้า ชิปเป๋งกดผิด เอ่อ ผมจำการ์ดไม่ได้ ไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวงั้น งั้นเอาไป อ๋อ ผมมีตั๋วนี่อยู่ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็ลุยเลยดีไหม เฮ้ย แต่ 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 มิโนริกับ มิโนริกับอากิโตะนี่ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย เพชรมันไม่พอเว้ย ไม่รู้แหละ กูกดละ มาเลย ใส่ยับ ไป ไป เอามาอีก ไม่ดูเลยทั้งนั้นละ กูข้ามอย่างเดียวเลย
思ってたより柔らかい。
สวัสดีมาฟุยุ <laughs> มากินปลาหมึกโชว์อีกนะเราเนี่ย โอเค ใบนี้ ข้าม โอเค เหลือหกหมื่นแล้วนะฮะ จะ โอ้โห มันเอาเกลือมาให้ผมรัวๆเลยว่ะ เอาไงดีวะ เหลือเพชรพรีเมียมอยู่นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ เก้าพัน เราจะใส่สุดดีไหมวะเนี่ย เออ อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ ตอนนี้มันเหลือหกหมื่นแล้วนะ แต่อีกห้าพันเราก็จะได้เลือกอีกคนหนึ่ง
野球。
อ่า ผมรู้ละ ขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคฮะ เรากู้เงินมาได้ หมื่นสองพัน นะครับ ก็มา อ่ะ จัดเต็มนะครับ ก็ น่าจะเหลือต้องยอมเสียเพชรไปอีกรอบนึงนะ ก็หวังว่าอันหรือมิสกิจะออกมานะครับ ผมจะได้ไป โอ้ย แต่มันก็ต้องมาเลือก ต้องมาเลือกอากิโตะมิโนริอีก แล้วมันอยากได้สองคนไง ผมไม่น่าเลยว่ะ ตอนนั้นแม่งผมลืมอ่ะ ให้ตายสิ อย่าผัดวันประกันพรุ่งแบบผมนะฮะ นี่แหละครับ ผลของการผัดวันประกันพรุ่ง <chuckles> แล้วกูก็เกลืออีกแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย เกมมึงจะให้เกลือทุกรอบเลยใช่ไหมเฮ้ย โหลดนานแล้วว่ะ มาแล้วมันโหลดนานแล้ว สงสัยมันอันนี้นะฮะ แต่เราทักมันไม่ได้นะฮะ ตามสูตรฮะ ทักปุ๊บนี่ดวงหายนะครับ โอเคมาละ สี่ดาวตัวที่สองนะฮะ โอเคตัวแรก ไอโตะนะฮะ ไปกันเลย อ้าว ไปดิ
これからは
เอ่อ ได้เป็น โอเคได้อันแล้วได้อันแล้ว
最高に毎日できるよね。
เหลือมิสกิ เหลือมิสกิคนเดียว มิสกิคนเดียว นะฮะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มิสกิ สองโล ยี่สิบโลนี้ เธอต้องมานะ เฮ้ย สามโลสิ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป มิสกิมา มาไหม ข้าม ร้อยเก้าสิบ อย่าโหลดเร็ว มันโหลดเร็วอีกแล้ว โลสุดท้าย ขอละ นะ ขอละนะ มิสกิ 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 ไป มันโหลดเร็วซะด้วยอะ ดวง ดวงมาไม่ดีเลย อย่าสามดาวได้ไหม คือแบบไหนๆก็แล้ว อย่าให้กูต้องมาแบบ สุดท้ายกูต้องไปเลือกอากิโตะมิโนริอีก โอ้ เกมแม่งเกลืออะ
僕たちみんなで笑顔に
เออ ได้เรียนสามดาวมาก็ยังดีนะฮะ โอเค ก็ถือว่าได้สามดาวตัวใหม่ แต่กูต้องมาเลือก นี่ไง มิสกินะครับผม อ่า ไหนๆก็ เดี๋ยวนะ กูเพิ่งเห็นตัวกูหมด ชิบหายละ แม่งต้อง <laughs> ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอเค ยังมีโอกาสอยู่ นะ อ่ะ ไป ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว อย่าไปกลัวครับ พวกเราเนี่ย คือเจ๋งที่สุดแล้ว แน่นอน โหลดนะ นี่ไงมาเลยเป็นไง มันสี่ดาวมาแล้วนะท่านผู้ชม สี่ดาวมาแล้ว สี่ดาวมาแล้ว แบบนี้ของดีแน่นอนฮะ เราจะรอบนี้เราจะชมมันเลยนะฮะ ชมไปปุ๊บ โอเค สามดาวเป็นใครเอ่ย มิโนริ เอ้า มิโนริใบใหม่ด้วย โอเค โอเค ใบที่สี่ใช่ไหม ไป ก็เดี๋ยวใบถัดไปนะ
メンバーの
let's go
めぐりのルカよ。
ไป โอเค หลุดเลทเป็น เป็นลูกะนะครับผม ใบนี้มียังวะ อ๋อ ยังไม่มีด้วย โอเค มิกุบอกหมุนมาจนเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค สี่ดาว คนที่สามนะฮะ เลขสามเลขสวย
これからも
เลขแห่งดวงนะฮะ
最高 の毎日にできるよね。
Let's go สวัสดีอันจัง <laughs> เราเคยเจอกันแล้วนะ โอเค ซ้ำนะครับ ไม่เป็นไร นะ มิสกิ มาเถอะ ห้าสิบโลเนี่ย ต้องมาแล้ว โอเค มาใบแรกแน่นอนฮะ อย่างงี้ ทรงนี้มาใบแรกแน่ๆ ใบแรกแน่นอน ใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ว่าเธอจะมาใบแรกอยู่แล้ว มิสกิ โอเค เลขที่สามอีกแล้วนะฮะ เลขสวยอีกแล้ว เมื่อกี้โหลดนานด้วยนะ ไป
見て見て、
ไปดิ
当たりだって。
ให้ให้เกมข้ามเลย สวัสดีซากิ ทำไม ทำไมช่วงหลังนี่ เองเอา เองเอาอันนี้มาวะ โอเค ไม่เป็นไร ซ้ำก็ซ้ำ ไป ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ วันนี้เรามาเพื่อจะถลุงเพชรอยู่แล้ว อันนี้ก็เกลือ เอ๊ะ ต้อง ต้องอันนี้จริงเหรอ ไม่ดีมั้ง อย่าดีกว่านะ มิสกิจะไม่มาจริงๆเหรอ <laughs> มิสกิ ฮัลโหล โอเค อ่ะ หมุนเลยมิกุ มิกุจัง เอามาสักห้าตัวได้ไหม แบบสี่ดาวห้าตัวอะไรอย่างเงี้ย โผล่มาทีละตู้มเดียวอย่างเงี้ย โอเค สองตัวนะฮะ ไป
みんな
หลังสามดาวใช่ไหม
来てくれてありがとう。
สามดาวนี้ได้ใครเอ่ย อันนี้ซ้ำนะฮะ
これからも
เอาไม่ซ้ำนี่หว่า <laughs> ขอโทษ
最高の毎日。
<laughs> โอเค อันนะฮะ ซ้ำนะครับผม โอเค คนถัดไป มิสกิแน่นอน
私は
เกมดีอยู่แล้วใช่ไหม เกมมันดวงดี
ダイヤへと輝く。
กลายเป็นพี่ พี่ชิซุกุแทนนะฮะ <laughs> โอเค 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 ก็ อ่ะ ไปกันต่อครับ มา โลที่สามร้อยแล้วนะ สุดท้ายมิกุ พามิสกิมาให้เรา ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ มิกุ หมุน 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 ชึบ สี่ดาวคนที่สามอีกแล้วนะฮะ เลขสามนี่มาบ่อยนะฮะ
ちゃんと
หลังจากซากิซะด้วย ของโชคดีแน่นอน
ゆっくり刺繍をするのも
โอเคได้อันจังนะฮะเป็น
久しぶりね。
เอ่อ ไปไหนแล้วอ่ะ อันนี้จำไม่ได้นะฮะ อีเวนต์นี้ อืม <chuckles> อืม เออ <chuckles> ตัดสินใจยากจังวะ ผมตัด อ่า ผมสร้างทีมให้รอเลยได้ไหม อันนี้ทีม Happy Birthday นะฮะ อ่า ใช่ ผมมีแผนจะเก็บตู้ Happy Birthday ของทุกตัวละครอยู่นะฮะ ของตัวเมนห้าตัวผมเนี่ยนะครับ ส่วนตัวละครอื่นก็ถ้าเพชรพอผมจะเก็บให้ครบนะฮะ เพราะว่า อ่า Happy Birthday ของปีห้าเนี่ยผมมองว่าสวยมากนะครับ นี่นะ อาร์ตสวยมากเลยนะครับ ก็
メイコさんの肩のし。
โอเค เดี๋ยวผมไว้ เราจะทิ้งไว้ค้างคาอย่างนี้ดีไหม มันลีลาอะไรของกูเนี่ย เอาเป็น
かわいい私の部屋。
อยากได้ใครมากกว่ากันเราถามใจตัวนี้ กูอยากได้ทุกคน แต่ถ้า อยากได้จริงๆ กูก็อยากได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้ผมไปเลือกเองทีหลังแล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวไปนะฮะ ตอนนี้คือจะผมว่าเกินแล้วแหละนะฮะ ถ้าผมไม่ตัดตรงในส่วนที่ผมไปนั่งกดเงินคุยกับ เอ่อ อ่า เรียกว่าไงดีไปกู้เงินมานะฮะ <laughs> โอเค ก็ไว้สำหรับ อ่า <laughs> ก็ part นี้นะฮะสำหรับเกม Project Sekai อ่า ครบรอบ ห้า ปี ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะฮะก็ขอฝาก เอ็ม วี ครบรอบ ห้า ปีด้วยนะครับผม อ่ะ ไปดูกันเลยฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ
思い返せばいつだって始まりは青に染まる歌だけど。
僕らだんだんと大人ってやつを知らなくちゃいけないんだぜ。
夢みたいな旅を望んだって積み上がる責務と領収書。
放課後のコンビニみたくまだ遊んでたいのにな。ああ。
描いてた理想だけど追われる日常、確かに現実は非常、でも諦められないの。
矛盾に満ちた感情が今混ざり合ってゆく。
学び合って
ほら風が吹いている。
熱く。
そして気づいたんだ。
もう僕ら一人ではないが一人で立てんだ。心折れてしまうたびに何度も何度も立ち上がる。そう終わりまで。でも僕ら
一人で行こう、一人ではないんだ。暗く深い森の中をどこに向かうか何になるか、
それは君が決めなきゃね。
One, two, three, four, five この音を One, two, three, four, five
つなぐのは
One, two, three, four, five
今はまだ
泣いてる君かも。